ผมคือพิน็อคคิโอ ยูกิโนริ โองูนิ อดีตแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทของ IBF ในวัย สามสิบ ปี จากคาโดเอบิโฮเซกิ boxing ยิม ประกาศคืนสังเวียนแน่นอนแล้ว หลังจากร้างเวทีไปนานกว่า หนึ่ง ปีเต็ม พร้อมเปิดตัว ด้วยการแต่งตัวแฟนตาซี เป็นหุ่นกระบอกจมูกยาว เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา หลังจากที่ต้องกลายเป็นอดีตแชมป์โลกไปด้วยฝีมือของเพื่อนร่วมชาติ อย่างเรียวสุเกะอิวาสะโดยการแพ้ knock tko ไปในยกที่ หก เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา ก่อนที่จะประกาศแขวนนวมและในเวลาต่อมาได้แถลงข่าวคืนสังเวียนอย่างแน่นอนแล้ว หลังจากที่อาการบาดเจ็บเรื้อรังที่ข้อมือขวาที่เป็นมานานกว่า หก ปีนั้นหายขาดแล้ว จากการเข้าผ่าตัดเมื่อเดือนมกราคมปีนี้ พร้อมกับมีเวลาคิดทบทวนอย่างรอบคอบอีกครั้ง โดยในเมื่อตนเองยังมีความกระหายในการที่จะกลับคืนบัลลังก์โลกอีกหน จึงได้กลับคำพูดของตนเองด้วยการประกาศคืนสังเวียนอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ โดยกำหนดการคืนสังเวียนจะมีขึ้นในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ อย่างไรก็ดี ยังไม่มีการระบุชัดว่าคู่ชกของเขาในไฟต์ดังกล่าวนี้จะเป็นใครกันแน่ ซึ่งทางเจ้าตัวโองูนินั้นก็มีกำหนดการเข้าค่ายซ้อมมวยอย่างจริงจังนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป โดยเจ้าตัวนั้นได้กล่าวจะขอเวลาอีกหนึ่งปีในการรับกำปั้นก่อนที่จะขอขึ้นชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งในวันสิ้นปีของปีหน้าอันหนึ่งโองูนินั้นได้กล่าวถึงเหตุผลในการแต่งตัวแฟนตาซีเป็นหุ่นกระบอกจมูกยาวในงานแถลงข่าวการคืนสังเวียนในครั้งนี้ว่าการที่ตนเองเคยประกาศแขวนนวมไปแล้วต้องกลับคำมาชกมวยอีกครั้งนั้นมันก็เหมือนเป็นการโกหกคำโตแต่จะทำอย่างไรได้เพราะผมคือพิน็อคคิโอ